สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าอู่ ส.การช่างทุกๆท่านนะคะ วันนี้เป็นฤกษ์ดีของลูกค้าอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ใกล้ๆเรานี่เองนะคะ เป็นลูกค้าขาประจำของเรานะคะ เพราะว่าครั้งก่อนนี้ลูกค้าเคยมาออกรถกับทางอู่ ส.การช่างเป็นรถดำนะคะ ขนดินดำดินนะคะ รอบนี้ก็คือมาจัดอ่าเทรลเลอร์ขึ้นแมคโครค่ะ ว่าลูกค้าได้จัดแมคโครออกมาหนึ่งคันนะคะ คันนี้ขึ้นตัวร้อยสี่สิบได้ค่ะสเปคคันนี้มาฟังสเปคคันนี้กันค่ะ คันนี้นะคะเป็นตัว Hino สิงไฮเทค หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด แรง ตัวเครื่อง อี แอล หนึ่งศูนย์ศูนย์ นะคะ ก็เป็นตัวถ่ายของไทยที่ใช้งานมาแล้วนะคะ จัดทำใหม่ประกอบใหม่ บอกง่ายๆกับสิงไฮเทค พวกสิงไฮเทค พวกสมอเนาะค่ะ ค่ะ ก็ลูกค้าจัดสั่งทำเป็นสีเขียวมะนาวนะคะ สีเขียวมะนาวออกมุกนะคะ ก็ไม่ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นลวดลายนะคะ เป็นอ่าเป็นตัวเส้นเดียวขีดเส้นตรงนะคะ นี่ค่ะ ข้อหม้อก๋วยเตี๋ยวสิบนิ้ว ประมาณนี้ ภายในนะคะ ก็เปลี่ยนเบาะให้ใหม่ ภายในก็คือจัดเต็ม แล้วก็ลูกค้าสั่งแตรด่วน แตรด่วนหนึ่งคู่นะคะ นี่ค่ะ ยางก็คือเราก็เปลี่ยนใหม่ให้ลูกค้าด้วยนะคะ หางปลา ตัวนี้สองเพลานะลูกค้า สองเพลาค่ะ สองเพลา อ่า ลูกค้ามองหาเทรลเลอร์กำลังมองหาอยู่สั่งประกอบได้เลย ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง หก สี่ สาม เก้า เก้า สี่ ค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ห้า แปด สี่ เก้า สี่ สาม ห้า นะคะ สเปคตัวนี้ก็คือลูกค้าสั่งทำตามมาตรฐานอู่นะคะ มาตรฐานอู่ นี่เราใส่ตัวเอ่อบังฝุ่นนะคะ รองขา รองขาแมคโครนะคะ ขึ้นร้อยสี่สิบแรง นี่ตัวเอ่อตัวปุ่มรีโมทนะคะ ที่เอ่อพับพับตัวขาตั๊กแตน อยู่ตรงไหนอ่ะนี่เต้นี่ค่ะ น่าจะอยู่โซนนี้ อ่า อยู่โซนนี้แหละ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ฟังสเปคกันอีกรอบนะคะ เป็นตัวสิงไฮเทค หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด แรง อี แอล หนึ่งศูนย์ศูนย์ ตัว สอง เพลานะคะ จะเดินทางไปที่อำเภอชำนิ จังหวัดบุรีรัมย์ ฝากลูกค้าไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามองหาเป็นตัวรถเทรลเลอร์นะคะ ก็สามารถสั่งประกอบได้นะคะ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง หก สี่ สาม เก้า เก้า สี่ ค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ห้า แปด สี่ เก้า สี่ สาม ห้า หรือลูกค้าจะทักเพจมาที่อู่สอการช่างทางภาคชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ค่ะ แล้วก็ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube อู่สอการช่างสองด้วยนะคะสำหรับวันนี้แม่ค้าขอตัวลาไปก่อนนะคะ อาจจะรีวิวได้ไม่ไม่แจ่มแจ้งแจ่มชัดนะคะ ก็ต้องขออภัยลูกค้ามาณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ